ตามคน ตามงาน ตามการปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ภายใต้การนำของนายถาวรพรหมมีชัย และรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีทั้งสองท่าน นายอุกฤษพึ่งโสภา และนายสนิทขาวสะอาด ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อการมีส่วนร่วม รับรู้ รับทราบ การทำงานเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนชาวสระบุรี เพื่อบรรลุสามร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับสุข สามสร้าง สร้างอาชีพ สร้างความพอเพียง สร้างความสามัคคี และสามไม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่เล่นหวยใต้ดิน และไม่ดื่มเหล้างานศพ มาเริ่มกันที่เทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและคณะ ได้ออกตรวจตลาดสดพบปะพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขาย ในช่วงเทศกาลวันจ่าย ทั้งนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพและราคาสินค้า เช่น ราคาเนื้อหมู ไก่ เครื่องเซ่นไหว้ผักผลไม้ และอาหารต่างๆที่พี่น้องประชาชนต้องออกไปจับจ่ายซื้อหา เพื่อที่จะนำมาเป็นของเซ่นไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันและการป้องปราม การจำหน่ายราคาสินค้าที่ราคาเกินควร และการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ อีกทั้งเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในด้านของราคาและความสะอาดปลอดภัย มาที่นายชวรัตน์ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและภริยา เดินทางมาที่วัดบางกง ตำบลหนองหมู อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี เพื่อร่วมประกอบพิธียกช่อฟ้า วิหารหลวง หลวงพ่อรักศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า 400 ปี โดยมีนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และหัวหน้าส่วนงานราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชน ร่วมกันบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ และร่วมกันปลูกต้นไม้ ตามโครงการปลูกต้นไม้ถวายแม่ของแผ่นดิน ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 78 พรรษา 78 แสนต้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ส่วนทางด้านของหมู่บ้านโคกดินแดงหมู่ที่ 7 ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ก็ถูกได้รับเลือกให้เป็นหมู่บ้านเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนำร่องของจังหวัดสระบุรี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ 60 แห่งการบรมราชาภิเษก ซึ่งนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดหมู่บ้านเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงด้วยตัวเอง ทั้งนี้หมู่บ้านเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านโคกดินแดงหมู่ที่ 7 ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ถือเป็นหมู่บ้านต้นแบบ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ในระดับครัวเรือน และเพื่อเฉลิมพระเกียรติแห่งการบรมราชาภิเษกปีที่ 60 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประชาชนสามารถที่จะนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว ชุมชนและสังคมต่อไป มาต่อกันที่นายสนิทขาวสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานมอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้พิการในจังหวัดสระบุรีจำนวน 14 คัน มูลค่ากว่า 140,000 บาท ซึ่งสโมสรโรตารี่สระบุรี ร่วมกับสโมสรโรตารี่ยานาวา ได้มีการจัดซื้อมอบให้กับผู้พิการในจังหวัดสระบุรี โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้พิการสามารถช่วยเหลือตัวเอง หรือสามารถประกอบอาชีพได้ อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพคนพิการ แม้ปัจจุบันจะมีการถ่ายโอนภารกิจการดูแลฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้พิการ ไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง ตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีผู้พิการอีกจำนวนมาก ที่ยังขาดแคลนและต้องการรถวีลแชร์ ไปสำหรับเพื่อใช้ในการช่วยเหลือตัวเองในการเดินทาง และการประกอบอาชีพอีกจำนวนมาก ตามมาดูทางด้านของการป้องกันและการปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดสระบุรี ซึ่งศูนย์สตส.จังหวัดสระบุรี ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาล และมีการประชุมคณะกรรมการสตส.จังหวัดสระบุรี คณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ เพื่อมอบนโยบายและกำกับดูแลติดตามผลการปฏิบัติอย่างเป็นประจำต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อเป็นการรับทราบผลการปฏิบัติในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้จังหวัดสระบุรีได้มีการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยมีโครงการที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น โครงการ To be Number One โดยส่งผลงานและโครงการ To be Number One จังหวัดสระบุรี ไปประกวดแข่งขันและขอรับการประเมินในระดับภาคที่จังหวัดชลบุรี เพื่อนำเสนอกิจกรรมและผลงานของชมรม To be Number One จังหวัดสระบุรี ซึ่งจังหวัดสระบุรีได้ส่งผลงานเข้าประกวดจำนวน 6 ประเภท และได้รับรางวัลจังหวัดต้นแบบระดับทอง ส่วนทางด้านของบริษัทฟูลูกาวาเมทัลไทยแลนด์จำกัด ได้รับรางวัลสถานประกอบการขนาดใหญ่ รักษามาตรฐานต้นแบบระดับเงินเป็นปีที่ 2 บริษัทโคเลอร์ประเทศไทยจำกัด ได้รับรางวัลสถานประกอบการขนาดใหญ่ประเภทดีเด่น และชุมชนคลองเรือวิหารแดง ได้รับรางวัลชุมชนรักษามาตรฐาน เตรียมความพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 โดยนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้ เพื่อเอาชนะปัญหายาเสพติดจังหวัดสระบุรี และเป็นประธานโครงการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนและถือเป็นวาระจังหวัดที่ต้องเร่งรัดผลักดันการดำเนินงานให้เกิดผลภายใน 3 เดือน นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบบังคับบำบัด ซึ่งขณะนี้ได้มีการเปิดโครงการเข้าค่ายฟื้นฟูบำบัดไปแล้ว ที่จังหวัดทหารบกสระบุรี ในระหว่างวันที่ 17-23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนทางด้านโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ได้ออกไปพบปะพูดคุยกับนักเรียนนักศึกษาตามสถานศึกษาต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันป้องปรามในกลุ่มเสี่ยงสำหรับเด็กและเยาวชน ทั้งในและนอกสถานศึกษา อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนทุกภาคส่วนในสังคม เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน รวมทั้งขยายเครือข่ายด้านการข่าว และจังหวัดสระบุรี มีนโยบายชัดเจนในด้านการป้องกันเฝ้าระวัง ควบคู่ไปกับการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด สำหรับทางด้านของโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หรือโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สัญจรไปที่อำเภอหนองแค ที่บริเวณวัดราชเจริญธรรม ตำบลหนองโรง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมีชัย ได้นำหัวหน้าส่วนงานราชการ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกพบปะเยี่ยมเยียนกับประชาชนเพื่อรับทราบปัญหา ความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านในท้องถิ่น พร้อมกับนำบริการต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยที่ตำบลหนองโรง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีประชาชน ต้องการให้หน่วยงานราชการเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาใน 3 เรื่อง ได้แก่ชาวบ้านต้องการงบประมาณมาซ่อมแซมประตูน้ำเพื่อการเกษตร และขอให้ชลประทานปล่อยน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อการเกษตร เรื่องที่ 2 ต้องการของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปรับปรุงถนนเลียบคลอง 26 ซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อ และประเด็นสุดท้ายอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยขุดลอกคูคลองที่ตื้นเขิน ซึ่งที่ประชุมได้มีการสรุปแนวทางการแก้ไขปัญหา และผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือต่อไป โดยงานนี้ชาวบ้านได้ประโยชน์ตามนโยบายของทางรัฐบาล และในวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยประชาชน ได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรบนผืนผ้าสีเหลือง ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งผ้าผืนดังกล่าวจะนำไปเย็บรวบรวมกับผ้าจากจังหวัดต่างๆ รวม 76 จังหวัด ความยาว 999 เมตร ตามมาด้วยอีกหนึ่งโครงการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มอบหมายให้นายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการสานสัมพันธ์เยี่ยมบ้านยามเย็นที่บ้านลำพญากลางอำเภอมวกเหล็ก ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์และเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ระหว่างส่วนราชการและภาคประชาชน พร้อมกับรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชน การบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนให้ตรงจุดหรือตรงความต้องการของชาวบ้านมากที่สุด สุดท้ายรู้แล้วบอกต่อเกาะติดสระบุรี ติดตามรับฟังรับชมรายการที่นี่สระบุรี ผู้ว่าถาวรพบประชาชน พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ตลอดทั้งความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆในรอบสัปดาห์ ทางสถานีวิทยุเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สระบุรีเคเบิลทีวี และทางเว็บไซต์ www.prsaraburi.com ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 9 นาฬิกา นิพนธ์จันดี รวบรวมเรียบเรียง ธวัชชัยโพธารามรายงาน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ดำเนินการผลิต